เจ็ด สฬายตนวิภังคสูตร ว่าด้วยการจำแนกอายตนะหกประการ สามร้อยสี่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงสฬายตนวิภังค์แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังสฬายตนวิภังค์นั้น จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรื่องนี้ว่า เธอทั้งหลายพึงทราบอายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหก หมวดวิญญาณหก หมวดผัสสะหก มโน ปวิจารสิบแปด สัตตบทสามสิบสอง ในธรรมเหล่านั้นเธอทั้งหลายอาศัยธรรมนี้แล้ว จงละธรรมนี้เสีย และพึงทราบสติปัฏฐานสามที่พระอริยเสพซึ่งเมื่อเสพอยู่ชื่อว่าเป็นศาสดา ควรเพื่อสั่งสอนคณะ พระอริยศาสดาอันเราเรียกว่าเป็นสารถีผู้สามารถฝึกบุรุษผู้ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย นี้เป็นอุเทศแห่งสฬายตนวิภังค์ สามร้อยห้า เรากล่าวคำนี้ไว้ว่า พึงทราบอายตนะภายในหก เพราะอาศัยเหตุอะไรเราควรกล่าวไว้เช่นนั้น คือหนึ่ง จักขวายตนะ อายตนะคือตา สอง โสตายตนะ อายตนะคือหู สาม คานายตนะ อายตนะคือจมูก สี่ ชิวหายตนะ อายตนะคือลิ้น ห้า กายายตนะ อายตนะคือกาย หก มนายตนะ อายตนะคือใจ คำที่เรากล่าวไว้ว่าพึงทราบอายตนะภายในหกนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้ เราจึงกล่าวไว้ เรากล่าวคำนี้ไว้ว่าพึงทราบอายตนะภายในหก เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น คือ หนึ่ง รูปายตนะ อายตนะคือรูป สอง สัททายตนะ อายตนะคือเสียง สาม คันธายตนะ อายตนะคือกลิ่น สี่ รสายตนะ อายตนะคือรส ห้า โผฏฐัพพายตนะ อายตนะคือสัมผัส หก ธรรมายตนะ อายตนะคือธรรมารมณ์ คำที่เรากล่าวไว้ว่า พึงทราบอายตนะภายในหกนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้ เรากล่าวคำนี้ไว้ว่า พึงทราบหมวดวิญญาณหก เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น คือหนึ่ง จักขุวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางตา สอง โสตวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางหู สาม ฆานวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางจมูก สี่ ชิวหาวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางลิ้น ห้า กายวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางกาย หก มโนวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางใจ คำที่เรากล่าวไว้ว่า พึงทราบหมวดวิญญาณหกนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้ เรากล่าวคำนี้ไว้ว่า พึงทราบหมวดผัสสะหก เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น คือหนึ่ง จักขุสัมผัส สัมผัสทางตา สอง โสตสัมผัส สัมผัสทางหู สาม ฆานสัมผัส สัมผัสทางจมูก สี่ ชิวหาสัมผัส สัมผัสทางลิ้น ห้า กายสัมผัส สัมผัสทางกาย หก มโนสัมผัส สัมผัสทางใจ คำที่เรากล่าวไว้ว่าพึงทราบหมวดผัสสะหกนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้ เรากล่าวคำนี้ไว้ว่าพึงทราบ มโนปวิจารสิบแปด เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น คือบุคคลเห็นรูปทางตาแล้ว ย่อมนึกหน่วงรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ย่อมนึกหน่วงรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ย่อมนึกหน่วงรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขาไว้ ฟังเสียงทางหูแล้ว ดมกลิ่นทางจมูกแล้ว ลิ้มรสทางลิ้นแล้ว ถูกต้องโผฏฐัพพะทางกายแล้ว รู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้ว ย่อมนึกหน่วงธรรมารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ย่อมนึกหน่วงธรรมารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ย่อมนึกหน่วงธรรมารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขาไว้ ความนึกหน่วงฝ่ายโสมนัสหกฝ่าย โทมนัสหกฝ่าย อุเบกขาหกฝ่าย ย่อมมีด้วยประการฉะนี้ คำที่เรากล่าวไว้ว่า พึงทราบมโนปวิจารสิบแปดนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้ สามร้อยหก เรากล่าวคำนี้ไว้ว่าพึงทราบสัตตบทสามสิบหก เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น คือโสมนัสอาศัยเรือนหกโสมนัสอาศัยเนกขัมมะหก โทมนัสอาศัยเรือนหก โทมนัสอาศัยเนกขัมมะหก อุเบกขาอาศัยเรือนหก อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหก สัตตบทสามสิบหกนั้น โสมนัสอาศัยเรือนหกประการอะไรบ้าง คือหนึ่งโสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่งรูป ที่พึงรู้แจ้งทางตา ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักประกอบด้วยโลกามิตร โดยเป็นของอันตนได้เฉพาะ หรือหวนระลึกถึงรูปที่ตนเคยได้มาก่อน อันล่วงลับดับแปรผันไปแล้ว โสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโสมนัสอาศัยเรือน สอง โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่ง เสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู สาม โสมนัสย่อมเกิดแก่บุคคลผู้ได้เห็นเฉพาะซึ่งกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก สี่ โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่งรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น ห้า โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่งโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกาย หก โสมนัสย่อมเกิดแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่งธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจ ที่น่าปรารถนาน่าใคร่ น่าพอใจชวนให้รัก ประกอบด้วยโลกามิตร โดยเป็นของอันตนได้เฉพาะ หรือหวนระลึกถึงธรรมารมณ์ที่ตนเคยได้มาก่อนอันล่วงลับดับแปรผันไปแล้ว โสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโสมนัสอาศัยเรือน โสมนัสอาศัยเรือนหกประการนี้ ในสัตตบทสามสิบหกนั้นโสมนัสอาศัยเนกขัมมะหกประการอะไรบ้าง คือหนึ่งโสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่รูปทั้งหลายนั่นแลไม่เที่ยง เห็นความแปรผันความคลายกำหนัด และความดับนั้นตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้ว่า รูปในกาลก่อน และในบัดนี้ทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดา โสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโสมนัสอาศัยเนกขัมมะ สอง โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่เสียงทั้งหลายนั้นแล สาม โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่กลิ่นทั้งหลายนั่นแล สี่ โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่รสทั้งหลายนั้นแล ห้า โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่โผฏฐัพพะทั้งหลายนั่นแล หก โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่ธรรมารมณ์ทั้งหลายนั่นแล ไม่เที่ยง เห็นความแปรผัน ความคลายกำหนัด และความดับนั้นตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้ว่า ธรรมารมณ์ในกาลก่อนและในบัดนี้ทั้งหมด ล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา โสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโสมนัสอาศัยเนกขัมมะ โสมนัสอาศัยเนกขัมมะหกประการ ร้อยเจ็ด ในสัตตบทสามสิบหกนั้น โทมนัสอาศัยเรือนหกประการอะไรบ้าง คือหนึ่งโทมนัสย่อมเกิดแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งรูปที่พึงรู้แจ้งทางตา ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รัก ประกอบด้วยโลกามิตร โดยความเป็นของอันตนไม่ได้เฉพาะ หรือหวนระลึกถึงรูปที่ตนได้เคยได้มาก่อน อันล่วงลับดับแปรผันไปแล้ว โทมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเรือน สอง โทมนัสย่อมเกิดแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งเสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู สาม โทมนัสย่อมเกิดแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก สี่ โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น ห้า โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกาย หก โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งธรรมารมณ์ ที่พึงรู้แจ้งทางใจที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ประกอบด้วยโลกามิตร โดยความเป็นของอันตนไม่ได้เฉพาะ หรือหวนระลึกถึงธรรมารมณ์ที่ตนไม่เคยได้มาก่อน อันล่วงลับดับแปรผันไปแล้ว โทมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเรือน โทมนัสอาศัยเรือนหกประการนี้ ในสัตตบทสามสิบหกนั้น โทมนัสอาศัยเนกขัมมะหกประการอะไรบ้าง คือหนึ่งโทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่รูปทั้งหลายนั้นแลไม่เที่ยง เห็นความแปรผัน ความคลายกำหนัด และความดับนั้นตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้ว่า รูปในกาลก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้น ล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา แล้วตั้งความปรารถนาในอนุตตรวิโมกข์ว่าในกาลไร เราจักบรรลุอายตนะ ที่พระอริยทั้งหลายได้บรรลุในบัดนี้ เพราะความปรารถนาเป็นปัจจัย โทมนัสจึงเกิดแก่บุคคลผู้ตั้งความปรารถนา ในอนุตตรวิโมกข์ด้วยประการฉนี้ โทมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ สอง โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่เสียงทั้งหลายนั่นแล สาม โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่กลิ่นทั้งหลายนั่นแล สี่ โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่รสทั้งหลายนั่นแล ห้า โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่โผฏฐัพพะทั้งหลายนั่นแล หก โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่ธรรมารมณ์ทั้งหลายนั่นแลไม่เที่ยง เห็นความแปรผัน ความคลายกำหนัด และความดับ นั่นตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้ว่า ธรรมารมณ์ในกาลก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้น ล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา แล้วตั้งความปรารถนาในอนุตตรวิโมกข์ว่า ในกาลไรเราจักบรรลุอายตนะที่พระอริยทั้งหลายได้บรรลุ อยู่ในบัดนี้ เพราะความปรารถนาเป็นปัจจัย โทมนัสจึงเกิดแก่เขาผู้ตั้งความปรารถนาในอุตตรวิโมกข์ด้วยประการฉนี้ โทมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ โทมนัสอาศัยเนกขัมมะหกประการนี้ สามร้อยแปด ในสัตตบทสามสิบหกนั้นอุเบกขาอาศัยเรือนหกประการอะไรบ้าง คือหนึ่งเพราะเห็นรูปทางตา อุเบกขาจึงเกิดแก่ปุถุชนผู้โง่เขลา งมงายผู้ยังไม่ชนะกิเลส ยังไม่ชนะวิบาก ผู้ไม่เห็นโทษไม่ได้สดับเป็นคนกิเลสหนา อุเบกขาเช่นนี้ยังล่วงพ้นรูปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่าอุเบกขาอาศัยเรือน สอง เพราะฟังเสียงทางหู สาม เพราะดมกลิ่นทางจมูก สี่ เพราะลิ้มรสทางลิ้น ห้า เพราะถูกต้องโผฏฐัพพะทางกาย หก เพราะรู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจ อุเบกขาจึงเกิดแก่ปุถุชนผู้โง่เขลา งมงายผู้ยังไม่ชนะกิเลส ยังไม่ชนะวิบาก ผู้ไม่เห็นโทษไม่ได้สดับ เป็นคนกิเลสหนาอุเบกขาเช่นนั้นยังล่วงพ้นธรรมารมณ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่าอุเบกขาอาศัยเรือน อุเบกขาอาศัยเรือนหกประการนี้ ในสัตตบทสามสิบหกนั้นอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหกประการอะไรบ้าง คือหนึ่งอุเบกขาย่อมเกิดแก่บุคคลผู้ทราบความ ที่รูปทั้งหลายนั้นแลไม่เที่ยง เห็นความแปรผัน ความคลายกำหนัด และความดับนั้นตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้ว่า รูปในกาลก่อน และในบัดนี้ทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา อุเบกขาเช่นนี้นั้นย่อมล่วงพ้นรูปได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกอุเบกขาเช่นนั้นว่า อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ สอง อุเบกขาย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความ ที่เสียงทั้งหลายนั้นแล สาม อุเบกขาย่อมเกิดแก่บุคคลผู้ทราบความที่กลิ่นทั้งหลายนั้นแล สี่ อุเบกขาย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่รสทั้งหลายนั้นแล ห้า อุเบกขาย่อมเกิดแก่บุคคลผู้ทราบความที่โผฏฐัพพะทั้งหลายนั่นแล หก อุเบกขาย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทราบความที่ธรรมารมณ์ทั้งหลายนั้นแลไม่เที่ยง เห็นความแปรผัน ความคลายกำหนัด และความดับ นั้นตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้ว่า ธรรมารมณ์ในกาลก่อน และในบัดนี้ทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา อุเบกขาเช่นนี้ย่อมล่วงพ้นธรรมารมณ์ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่าอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหกประการนี้ คำที่เรากล่าวไว้ว่าพึงทราบสัตตบทสามสิบหกนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงได้กล่าวไว้ สามร้อยเก้า เรากล่าวคำนี้ไว้ว่าสัตตบทสามสิบหกนั้นเธอทั้งหลายอาศัยธรรมนี้แล้วจงละธรรมนี้เสีย เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย ในสัตตบทสามสิบหกนั้น เธอทั้งหลายจงอาศัย พึ่งพิงโสมนัส อันอาศัยเนกขัมมะ หกนั้นแล้วจงละ จงก้าวล่วงโสมนัสอาศัยเรือนหกนั้นเสีย การละล่วงก้าวโสมนัสเหล่านั้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ในสัตตบทสามสิบหกนั้นเธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ หก นั้นแล้วจงละ จงก้าวล่วงโทมนัสอาศัยเรือนหกนั้นเสีย การละการก้าวล่วงโทมนัสเหล่านั้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ในสัตตบทสามสิบหกนั้นเธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงอุเบกขาอันอาศัยเนกขัมมะหกนั้นแล้ว จงละจงก้าวล่วงอุเบกขาอาศัยเรือนหกนั้นเสีย การละการก้าวล่วงอุเบกขาเหล่านั้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ในสัตตบทสามสิบหกนั้น เธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงโสมนัสอันอาศัยเนกขัมมะหกนั้นแล้ว จงละ จงก้าวล่วงโทมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นเสีย การละการก้าวล่วงโทมนัสเหล่านั้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายในสัตตบทสามสิบหกนั้น เธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงอุเบกขาอันอาศัยเนกขัมมะหกนั้นแล้ว จงละจงก้าวล่วงโสมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นเสีย การละการก้าวล่วงโสมนัสเหล่านั้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ สามร้อยสิบ ภิกษุทั้งหลาย อุเบกขามีประเภทต่างๆอาศัยอารมณ์ต่างกันก็มีอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอาศัยอารมณ์เดียวกันก็มี อุเบกขาที่มีประเภทต่างกันอาศัยอารมณ์ต่างกันก็มีเป็นอย่างไร คืออุเบกขาในรูปก็มีอุเบกขาในเสียงก็มีอุเบกขาในกลิ่นก็มีอุเบกขาในรสก็มีอุเบกขาในโผฏฐัพพะก็มี นี้จัดเป็นอุเบกขาที่มีประเภทต่างๆอาศัยอารมณ์ต่างกัน อุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอาศัยอารมณ์เดียวกัน เป็นอย่างไร คืออุเบกขาที่อาศัยอากาสานัญจายตนะฌานก็มี อุเบกขาที่อาศัยวิญญาณัญจายตนะฌานก็มี อุเบกขาที่อาศัยอกินจัญญายตนะฌานก็มี อุเบกขาที่อาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานก็มี นี้จัดเป็นอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกัน อาศัยอารมณ์เดียวกัน ในอุเบกขาสองประการนั้น เธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกัน อาศัยอารมณ์เดียวกันแล้ว จงละ จงก้าวล่วงอุเบกขาที่มีประเภทต่างกัน อาศัยอารมณ์ต่างกันนั้นเสีย การละการก้าวล่วงอุเบกขานี้มีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงอตัมมยตา แล้วจงละจงก้าวล่วง อุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกัน อาศัยอารมณ์เดียวกัน การละการก้าวล่วงอุเบกขานี้ มีได้ด้วยอาการอย่างนี้ คำที่เรากล่าวไว้ว่าในสัตตบทสามสิบหกนั้น เธอทั้งหลายอาศัยธรรมนี้แล้วจงละธรรมนี้เสีย นั่นเพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้ สามร้อยสิบเอ็ด เรากล่าวคำนี้ไว้ว่าพึงทราบสติปัฏฐานสาม ที่พระอริยเสพ เมื่อเสพชื่อว่าเป็นศาสดาควร เพื่อสั่งสอนคณะ เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายศาสดาในโลกนี้เป็นผู้อนุเคราะห์ แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลาย เวลานี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เธอทั้งหลาย นี้เป็นไปเพื่อสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของศาสดานั้นย่อมไม่ฟัง ไม่เงี่ยโสตสดับ ไม่ตั้งจิตรับรู้ และประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของศาสดา ในข้อนั้น ตถาคตไม่มีใจยินดี ไม่ชื่นชม และไม่ถูกโทสะรั่วรด มีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าสติปัฏฐานประการที่หนึ่ง ที่พระอริยเสพ ซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นศาสดาควรเพื่อสั่งสอนคณะ อีกประการหนึ่ง ศาสดาเป็นผู้อนุเคราะห์ แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่า นี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เธอทั้งหลาย นี้เป็นไปเพื่อสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของศาสดานั้นบางพวกไม่ฟังไม่เงี่ยโสตสดับ ไม่ตั้งจิตรับรู้และประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของศาสดา บางพวกฟังด้วยดี เงี่ยโสตสดับ ตั้งจิตรับรู้ไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของศาสดาในข้อนั้น ตถาคตก็ไม่มีใจยินดีไม่ชื่นชม ไม่มีใจยินดีก็มิใช่ ไม่ชื่นชมก็มิใช่ เว้นความมีใจยินดีและความไม่มีใจยินดีทั้งสองอย่างนั้นแล้ว จึงเป็นผู้วางเฉยมีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าสติปัฏฐานประการที่สอง ที่พระอริยเสพซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นศาสดาควรเพื่อสั่งสอนคณะ อีกประการหนึ่ง ศาสดาเป็นผู้อนุเคราะห์ แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่า นี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เธอทั้งหลาย นี้เป็นไปเพื่อสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของศาสดานั้นย่อม ฟังด้วยดีเงี่ยโสตสดับ ตั้งจิตรับรู้ไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของศาสดา ในข้อนั้นตถาคตมีใจยินดีชื่นชม และไม่ถูกราคะรั่วรดมีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าสติปัฏฐานประการที่สาม ที่พระอริยเสพ ซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นศาสดาควรเพื่อสั่งสอนคณะ คำที่เรากล่าวไว้ว่าพระอริยเสพธรรม คือสติปัฏฐานสามซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นศาสดาควรเพื่อสั่งสอนคณะ นั่นเพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้ สามร้อยสิบสอง เรากล่าวคำนี้ไว้ว่า พระอริยศาสดานั้นเราเรียกว่า เป็นสารถีผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม กว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย ช้างที่ควรฝึก อันควานช้างบังคับให้วิ่ง ย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้นคือทิศตะวันออกทิศตะวันตก ทิศเหนือหรือทิศใต้ ม้าที่ควรฝึก อันคนฝึกม้าบังคับให้วิ่ง ย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้น ตะวันออกทิศตะวันตก ทิศเหนือหรือทิศใต้ โคที่ควรฝึก อันคนฝึกโคบังคับให้วิ่งย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้น คือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือหรือทิศใต้ แต่บุรุษที่ควรฝึกอันตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าให้วิ่งย่อมวิ่งไปได้ตลอดทิศทั้งแปด คือผู้มีรูป ย่อมเห็นรูปทั้งหลายได้นี้เป็นทิศที่หนึ่ง ผู้มีสัญญาในรูปภายใน ย่อมเห็นรูปทั้งหลายในภายนอกได้นี้เป็นทิศที่สอง เป็นผู้น้อมใจว่างามทั้งนั้นนี้เป็นทิศที่สาม เพราะก้าวล่วงรูปสัญญา เพราะดับปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจนานัตสัญญาโดยประการทั้งปวง จึงบรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน อยู่ด้วยใส่ใจว่าที่สุดมิได้ นี้เป็นทิศที่สี่ เพราะก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะฌานได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุวิญญาณัญจายตนะฌานอยู่ด้วยใส่ใจว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้นี้เป็นทิศที่ห้า เพราะก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง จึงบรรลุอกินจัญญายตนะฌานอยู่ด้วยใส่ใจว่า ไม่มีอะไรสักหน่อยหนึ่งนี้เป็นทิศที่หก เพราะก้าวล่วงอกินจัญญายตนะฌานได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอยู่นี้เป็นทิศที่เจ็ด เพราะก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ นี้เป็นทิศที่แปด ภิกษุทั้งหลาย บุรุษที่ควรฝึกอันตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้วิ่ง ย่อมวิ่งไปได้ตลอดทิศทั้งแปดนี้ คำที่เรากล่าวไว้ว่าพระอริยศาสดานั้นอันเราเรียกว่าเป็นสารถีผู้สามารถ ฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย นั้นเพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้วภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล สฬายตนวิภังคสูตรที่เจ็ดจบ